เขาไปคอกควายอ่ะ วันพาไปเหรอ
หมากเม่ามาใหม่ๆสดๆครับ
โอ้ย บนบน
หมากสุกหมากดำหมากแดงมีหมด ชิมเบิ่งก่อนแซ่บบ่ อื้อ แซ่บอร่อย
ไล่นี่ไม่ไกลนะฟาดไหม
พู้นผู้เพิ่นไปปีนเอา
อืม อืม
หน้าแหลมคือลิง
อืม
ยายดาเพิ่นไปปีนเอาครับ เบิ่งเบิ่ง ปุ้ย พู้นน่ะพวงนี่ หมากดำดำ
ต้องให้อีเมียมาซีม คนละต้น
สุกสุกหวานหวาน แซ่บเดะครับ อ้าปากเบิ่งดู
โอ้
<laughs> อื้อ เบิ่งชิมเบิ่งก่อนเด้อ
แต่มันสุกจังไดมันคือสุกบ่เท่ากันหึ สุกแต่ปลายมันหั่นนะ
อืม อืม แซ่บแซ่บ เอามาขายครับพี่น้อง หมากเม่า หน่วยใหญ่ๆเลย อื้อ ดำครืน บ่ส้มเด้อครับ อั่น หน่วยดำดำจั่งซี้ หน่วยใหญ่ๆนี่ หวานตั่ว หมากเม่าหยังคือมี อั่น เดือยไปซี้น้อบัดนี้ ปานนั้น หมากระเบิด การ์ตูนเขาเล่นนะครับ
นี่ทั้งเทิงนี่มีแต่พวงซ้ำนี่แม่ มันบ่หล่นเด้
มันบ่ทันได้สุก
มันบ่ได้สุก
อืม แซ่บแซ่บ
อีกจักว่างั้นสองมื้อพอดีสามมื้อพอดีสุกเบิด
งานี่บ่ให้ไผครับ ผมเอาไว้กินเองครับ แซ่บ
อ้าวเบิ่งดูความขวาง
สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลก์กดแชร์ได้เด้อครับ
หาเป็นหลักมามันขวาง
ให้ ยายดาผู้เพิ่นไปปีน กกบักเม่าใหญ่ครับ หมากส้มซ้อยนะครับ ภาษาอีสาน หรือหมากเม่าใหญ่ สวัสดีครับ